สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมบ่าวบาสสาวน้อยรายงานตัวครับ มาครับพี่น้องมื้อนี้ก็ เลิกงามยามดีครับผม แวะโคกแวะป่ากันคือเก่าครับเมืองพี่น้องเด้อครับข้างหลัง
รถหลาย อันนี้แค่ส่วนหนึ่งเด้อค่ะ
ครับผมอันนี้ก็แวะมา3ปลา4ปลาแล้วครับ มาลุ้นปลาที่หากันครับผมหมานหรือไม่หมานไปลุ้นกันนะครับ มาครับพี่น้อง
มาแล้วพี่น้องมาแล้ว
มันหมานเลยครับ เห็ดไข่ขาวสวยๆเลย
แข็ง
ครับคุณข้างคุณหลายดอกครับ
อันนี้บ่ได้เด้อบาบาด
อันนี้ก็เถ่าเนาะ
เท่าเร็ว
เรามาช้าไปไปดีก็บ่ได้ครับพี่น้อง
ปลาไม้เด้อพี่น้อง
มาครับพี่น้อง
ดอกใหญ่มาก
ด อกสวยครับผมเห็ดเกลือ งามแม่งครับ ที่ยังหลงเหลืออยู่แสดงว่า เข้าเจ้าเพิ่นบ่กินครับ
ไม่กล้าเอาไปหรือเปล่า สวยมาก
สวยมากครับผม มาครับพี่น้อง เป็นจังไดครับ เป็นจังไดกันแน่
นี่ควรจะเก็บให้คมนะ
บ่คือหรอกครับพี่น้อง เมืองเด้อครับนี่ เมืองเอาเด้อ ขอแต่ขี่งัวแหละพี่น้องเอ้ย
งามเลยพี่น้องได้แบบนี้ก็สิแจ๋วเลย
สีคือมังคุดเลยครับ เห็ดหลังแหล่ด้วยครับเด้อ ไข่เขียวงามๆพี่น้อง
ไม่สิเห็นเฮ้ย ยางจนวิน
แหนมยาก คนหลายแห้งบ่ว่าแต่ปลาใดเนาะสาวหน่อยเนาะ
สิเห็นเห็ดกับเขา ยางจนวิน
ครับพี่น้อง
ไม่แปลกดอกก็เขียวกัน
อันนี้ก็เป็นเห็ดไข่ เหลืองนะครับเด้อ เพราะว่าสีเพิ่นก็ต่างจากเห็ดไข่เขียวอยู่ครับนี่ คนเคลียร์เพิ่นก็เคลียร์คักเลยครับ
ที่หน้าก็ถึงเขีย
แพ็คคู่
หอมอยู่แต่หอมหอมบ่เท่าเห็ดไข่ขาว
นี่สู้ตัวนี้บ่ได้ความหอม ครับ เคลียร์ไปนำกันครับผม
บ่เคลียร์ตัวดุนเฮา
มาครับพี่น้อง ลุ้นไปนำกันครับ
โอ้เพิ่งสิเห็นพี่น้องขาวหรือเขียวเบาบาด
เห็ดไข่ขาวครับผม
คลิป
นานๆได้พอ ไข่ขาวสวยๆเลยครับ ดอกงามๆครับผม ลุ้นกันต่อครับพ่อแม่พี่น้อง
บาแถวบ้านแล้วเด้อค่ะ ตีปลาล่ะมื้อนี้
สีคือหา ครับ ครับพี่น้อง เอาขายาวๆด้วยมีดจิ้มเอา นะครับ หมอนี้ออกเป็นเงาเลยพี่น้อง สี่ดอกลวดครับผม
โอ้
สวรรค์สรรสร้างครับผม ว่าแต่เห็ดขมเลยออกเป็นจุ่มเลย อีพอ
โอ้
จากหลูบเลยฮะ
โอ้ เบาบาด จังไดล่ะเบาบาดแจนมันหัก
ตัดไปเลยครับ โอ้โห
เห็นบ่ คนมือหน่อยๆโอ้
สายตาครับผม
มาน้องเขาอยู่ตัวละ มาปลานี่
ประมาณ ปลาในบ้านนี่แหละครับ ไปนำกันอีกครับ พอได้ลุ้นครับผม
มาได้ก็มาได้ปลาเจ้าของสำนะ ให้บ้านเจ้าของหอมนำ
สวยๆครับนะครับ เก็บไปกับสาวหน่อยครับผม
หอมแฮง
อีกดอกหนึ่งด้วยครับนั่น ไป จุ่มหนึ่งครับ สาวหน่อยเพิ่นเก็บ สวยๆครับ แห้งเขียแห้งแต่พอด้วยครับ
หนึ่งจุ่มหนึ่งดอก
สุดยอดครับผม มาครับพี่น้อง เขากวนอีโปมไปใหม่ๆเลยเขาบ่เอา
แน่บ่เห็น
นี้เขากวนอีโปม
<laughs> แน่บ่เห็น
สดๆเลย
เห็ดจะเป็นของเราเดินมาแล้วนะแต่ฉันไม่ได้ดู
นะครับ
ฉันเดินมาอยู่แต่ฉันไม่เห็น จีมันหน่อยๆกำลังเกิดเต็มเลย
สวยๆเลยครับ สวยๆอีกแล้ว
กำลังโดดขึ้นมา
งามๆเลยครับ
โอ้ยเหมือนเขาเอาไปทีนะ
ไข่ขาวสวยๆ
กำลังงามๆเลยพี่น้อง มันจะเด็ดขึ้นไหมเลย
หลุ่นไปกระสาวหน่อยครับ
สวยงามค่ะ
สวยงามแข็งซึ่งปึ่ง บานเพอเวอร์เลยครับ
เพราะว่าเลยครับพี่น้องครับ
บอกเกรงใจเลย ครับพี่น้อง หาหมองเขากวนอีโปมนี่แหละครับ หอยทาก
ขอ งามมาก
งามครับพี่น้อง หมานหมองอันนี้แหละครับ
มันจะสอง
หมองเขากวนไอ้เอียงอีโปม ตรงนั้นสองจูม ตรงนี้อีกหนึ่งดอกครับอู้เห็ดกำลังดันเลยครับพี่น้อง นี่
แต่เล็บแมว
ทีเด็ดครับ อุ้ย
งาม
แน่นแห้ง สวยๆครับ มาพี่น้อง
มันจะจุ่มๆ
สวยๆเลยครับครับพี่น้อง บ่เสือก็ต้องเสือเลยครับผม
ทางเฮาอีดีตัวนี้
เฮ็ดถ่าเจ้าของเด้อครับเด้อ
โอ้ย
โอ้ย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 
สวยงามแฮง
เป็นเงาเป็นเงาเลยครับ
โอ้เอาสันคมมีด
ก็ยังว่า
ปาด มันก็บ่เข้าบ่เทื่อแหละเนาะ
สวยๆ เห็ดกำลังดันเด้อครับเด้อ พอได้ปนพอได้หยังอยู่หรอกครับ
งามแฮง
กำลังวิทย์ใบตอง
โอ้รัวเลย
แม่นครับ ไป แมนบ่แมนเนาะ
ไก่ๆกันนี่แหละพี่น้องเอ้ย
กำลังดันเลยครับ กำลังโผล่
แม่งกระดีดเอาตัวหนึ่ง โอ้งามแหง
สาวหน่อยหาไปรอบนึงเลยครับมันบ่ทันโผล่กลับมาอีก
ไหน
หาหน้าที่โผล่เลยพี่น้อง
โอ้ สองคนแล้วฉันกับอันเมียหนึ่งขนาดใส่เสียมเคลียร์กันยังบ่เห็น
แค่ยังวะสวยๆเลยเนาะเอ้ยออกเร็วแฮง กำลังเบ่งครับกำลังเบ่ง
สีสวยเลยพี่น้อง หอมห่วยห่วย
ไปคนละครับกระตาว่างอยู่ปุ่นสาวหน่อย มาตามเบาบาดมา ส่วนนี้ออกดีดีเลย มามือว่านก็ได้ มามือนี้ก็ได้ ดอกนี้ก็สวย ขาวโจโละเลย
โอ้
กำลังโผล่ขึ้นจากดินเองเนาะ
สวย โอ้ขา
ดินยังติดเทิงหัวอยู่
งามแห้งเลย
โอ้งามครับ
ขาสวยรวยอยู่
สุดยอดครับ มาครับพี่น้อง แห่งหาแห่งแต่พ่อด้วยครับเด้อ โอ้ยมาครับ
โอ้ งามงาม โอ้ยนี่ลูกงามกันมาบัด
ให้ครับ โอ้ มาพี่น้องอย่าฝ่าตาไล่ครับผมมือไปนำกันครับ
เวลามันไหนมันกระไดเวลามันบ่ได้มันก็เงียบอยู่สิมลิ้น
ครับ ไป ครับ ดอกหนึ่งเห็นแต่ขาขาวๆ ครับ ดีเลยครับเขาเฮ็ด เขาหาเฮ็ดช่วงเที่ยงช่วงบ่ายนี่เฮ็ดเพิ่นดันขึ้นดีครับพี่น้อง ช่วงเช้านี่ก็สิพอแต่คน แม่นว่าสาวน้อย
โอ้ยงาม
มดโขงเครงนะคะ
งามค่ะ
อ่ะครับพี่น้อง ดอกครับดอก เฮ็ดขางทางด้วยครับเด้อ มาครับพี่น้อง
โอ้
เห็ดกำลังดันครับ มาถึงจังหวะเขา
งาม งาม
นี่ก็สวยด้วยครับเด้อ โคนเดียวนี่ครับ
ว่าแต่สิบ่หมานวะมื้อนี้ จนว่าจนมืดจนค่ำล่ะพี่น้องเอ้ย
เอ้ยเหลือใจดีพี่น้องเอ้ย
โจโล โอ
ฮู้ฮู้ฮู
้
้
ย
โอ้ยเรียงกันเลย
เฮ้ เฮ้บ่บาดคือเฮ็ดจังซี่บ่บาด
นะพี่น้อง หกจูมเลยครับ
หึ คือเฮ็ดจังซี่ คือเฮ็ดไว้คักแท้ที่ผู้แม่บ่อยากสิเชื่อเลยพี่น้อง
กำลังโผล่ขึ้นจากดินเลยครับ
ว้าย มีแต่ดอกงามๆอุลัวอุลัว
กำลัง โอ้
ว้าย
บ่อยากสิพากเลยพี่น้องมันงาม
ว้าย
คนก็เต็มป่าอยู่
คือเป็นจังซี่บ่บาดคือเฮ็ดไว้จังซี่
มันเฮ็ดบ่ได้ดอกครับมีแต่
โอ้โห
ธรรมศาสตร์สรรสร้างแหละครับ
สวยมากเลยอ่ะอ่อนๆทั้งนั้นเลย
เหมือนจับไว้เหมือนจับทำไว้เลยเนาะ
โอ้
อู้
ยพี่น้องเอ้ยงามงาม อู้นี่เดี๋ยวบาบาดนี่นั่น
มาเก็บมาเลยครับ โอ้6 7จู สวยเลยครับพี่น้อง
แม่ลูกพี่น้อง หน่อยๆก็กำลังพุดขึ้นมาน่าสิใหญ่พร้อมกันเนาะ ใหญ่พร้อมกันและแจ๋วเลย
บ่เห็นอีกคือเก่า เสร็จเขาก่อน
งาม
มาครับพี่น้อง
ขออนุญาตเก็บเห็ดแม่ด้วยจ้ะ
ยังลงเหลืออยู่จ้ะ
โอ้
เขียวแข็งทั้งพุ่น
สวยงาม
ทั้งพุ่นอีกครับ สองพี่น้อง
หน่อยดิ
ว้า ตำปนใส่ปลาทูหลายๆก็แซ่บเลย
เนี่ยตะปะทูเป็นบ่
ครับกินแต่ปลาทู
เฮ็ดนี่เอาแตะกลิ่นเนี่ยเนาะ ว่ากันเด้อพี่น้องอันนี้หน่อยนี่
ไป
เอาไว้คนอื่นก็เอาคือเก่า นี่เดินเข้ามาสวยด้วย โอ้เกือบละ ดีนะ บาสมาเห็น งาม
จูม โอ้โหของเลย
สอง
พอได้ลุ่นจ้า
โอ้ยงามเด้พี่น้องเอ้ยโอ้ยมันยืดขวัญเอ้ย
โอ้ ยแผ่นสะดุด
โอ้ยขาเขา
ไปพี่น้องผุนจูมใหญ่ๆมาลุ้นกันครับเห็ดดังงัวหรือเห็ดไข่ครับผม มาโซ่พี่น้องน้ำเด้อสาวหน่อยเด้อ ไปบ่หอดจอดบ่ถึงดอกครับ
โอ้โห
โอ้เห็ดไข่
ใคร กันนะ รักเราเศร้าสวงใน
สุดสวยเลยครับมาครับพี่น้องสรุปยอด ใดยอดหมานนะครับเด้อ ครับดูกันจะๆครับผม มาหอดปลากับมาหอดบ้านกับบ่ายสองเกือบบ่ายสามนะครับพี่น้อง ถือว่าได้เกียงใหญ่ๆหมานคือเก่าแหละครับนี่ เกือบเต็มตาครับผมมีแต่เห็ดไข่เลยครับเด้อ เมื่อคลิปจบแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของอีสานสายเลาะ ชาแนลนะครับผม สำหรับคลิปนี้บ่าวบ้าสาวน้อยลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ ติดตามคลิปหน้ากันด้วยนะครับ